สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็เป็นการแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อบีมนะก็เป็นคนที่ทำอ่ะช่อง Beam HO Scale ขึ้นมานะครับสำหรับจุดประสงค์ในการทำช่องนี้นะผมก็จะเน้นในการให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับ รถโมเดล HO Scale นะก็จะเน้นหนักไปทางยี่ห้อเฮอร์ป้านะครับหรือว่ายี่ห้อทาง ยุโรปเขานะ คือจริงๆแล้วเนี่ยรถโมเดล HO Scale นะครับก็ในบ้านเรามันก็ไม่ค่อยเป็นที่แพร่หลายเท่าไหร่นะก็จะมีคนที่เล่นนะครับเป็นกลุ่มเล็กๆนะเป็นเล่นกันอยู่ไม่กี่คนนะครับก็ชื่อก็คุ้นๆกันนะข้างในเพจ เอช โอ นะครับ ถ้าเกิดท่านไหนที่ที่ชอบหรือว่าอยากจะศึกษารถ HO Scale ในจุดนี้เพิ่มนะครับผมแนะนำก็ให้ลองเข้าไปดูในเพจ HO Scale Club Thailand ได้นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนทำเพจนี้ขึ้นมานะครับผมก็เป็นสมาชิกในเพจนี้นะ แต่ก็เห็นเพจนี้ก็เข้าท่าดีครับก็คือเขาแนะนำดีนะแล้วก็มี คนที่เล่นเยอะนะครับก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะหาความรู้เพิ่มเติมนะครับก็ลองเข้าไปดูในเพจนี้ได้นะครับซึ่งผมจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วกัน นะครับ สำหรับในช่องผมแล้วเนี่ยส่วนมากที่ผมจะเน้นนะผมจะเน้นพวกรถใหญ่นะครับหรือไม่ก็เป็นพวกรถก่อสร้างซะมากกว่านะครับก็คือโดยส่วนตัวเนี่ยก็ถือว่าชอบในส่วนรถของรถพวกนี้นะ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปในช่องผมแล้วนะครับถ้าเกิดชอบก็ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ